สวัสดีครับวันนี้พบกับชายอิสระบ่าวอุบลนะครับ วันนี้ผมมีโปรพิเศษมาให้นะครับวันนี้ โปรพิเศษคือ ปืนกระบอกนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้เป็นโปรพิเศษทางค่ายนะครับจัดทำขึ้นมานะครับมีอยู่ประมาณ สามสิบ กระบอกนะครับตัวนี้ ผมจัดทำขึ้นมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอาไปใช้งานดีๆเลยดีๆราคาไม่แพงด้วย นะครับสเปคตัวนี้นะครับสเปคปืนตัวนี้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี้ พานท้ายนะครับพานท้ายก็จะเป็นพานท้ายไม้ประดู่ทรงกำคอนะครับทรงกำคอทรงลูกซองกำคอทรงลูกซอง แล้วก็จะมีโก่งไกให้สวยๆโก่งไกอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ โก่งไกอลูนะครับ ส่วนไกนะครับไกตัวนี้เราก็ให้เป็นไกบกเซฟนกนะครับไกบกเซฟนกอย่างดีเลยนะครับ ครับ ไกบกเซฟนกอย่างดีเลยทางค่ายนะครับ ตัวนี้ยางยางตัวนี้ผมก็ทำขึ้นมาให้มันสวยนะครับผมไม่ได้ใส่ลูกดอกครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ยางผมก็ยางยางไม่ได้ตึงนะครับ ตัวนี้ส่วนรางนะครับรางรางตัวนี้ยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรช่วงชักอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ จาก จากปีกถึงหน้าไกครับหกสิบเซน ปีกอลูมิเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นปีกอลูมิเนียมกัดกัดลายให้สวยๆเลยครับกัดลายกระหนกให้สวยเลย ถือไปอ่ะ ถือไปยิงปลาเนี่ยไม่ไม่ต้องอายครับไม่ ไม่อายเลยครับตัวนี้สวยๆเลย ตัวนี้เป็นปีกอลูมิเนียมเกรดแข็งนะครับเกรดหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ ส่วนสาย พี นะครับผมก็แถมให้อยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับเป็นสาย พี อย่างดีเลย สาย พี อี ที่ ผมเอาไปตกปลาทะเลอันดามันนะครับตกปลาน้ำลึกตกปลาใหญ่ครับสายตัวนี้สายร้อยปอนด์นะครับ สาย พี อย่างดีร้อยปอนด์ Made in Japan นะครับ ส่วนขาท่อตัวนี้นะครับ ขาท่อก็จะเป็น ท่อลายกระหนกที่สวยนะครับตัวนี้ ท่อลายกระหนกที่สวย เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างดีครับสแตนเลสเกรดแข็งอย่างดี ลบคมลบมุมอะไรให้เรียบร้อยนะครับไม่บาดมือ นะครับปืนที่สวยทางค่ายนะครับตัวนี้ ปืนทรงกำคอปืนมินิ มินิยกยิงครับเอ้ยมินิกำคอ น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักไม่หนักมาก ตัวนี้ผมจับอยู่มือเดียวนะครับตัวนี้ผมจับอยู่มือเดียว ความยาวความยาวนะครับความยาวก็ประมาณนี้ ความยาวรวมก็ประมาณ เมตรเมตรสามสิบอยู่ประมาณนี้ ความยาวรวมไม่ถึงวาผมเลยนะครับ ส่วนของแถมยังไม่หมดนะครับของแถม ของแถมก็จะมีลูกดอก ลูกดอกสามลูกนะครับลูกดอกสามลูกยาวสี่สิบเซน ยางนอกมัดอย่างดีนะครับทางค่าย F-Man นะครับสามชุดสามคู่ สามคู่นี้นะครับตัดสิบหกเซนนะครับตัวนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นตัดแสงนะครับ แว่นตัดแสง ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับนักยิงปลา ผมแถมให้นะครับ ใครที่สั่งปืนกับผมไปจะได้ทุกกระบอกทุกคนนะครับแว่นตัดแสง นะครับ ก็เรามาดูปืนนะครับปืนก็ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทรง เป็นทรงลูก ท้ายลูกซองนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับเป็นทรงที่ ลูกค้านิยมนะครับทางค่าย ผมทำขึ้นมาประมาณสามสิบกระบอก ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผม จะทิ้งไว้ ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับเพจไก่ปืนยิงปลาไทยแลนด์นะครับเพจ F-Man นะครับ หรือว่าชายอิสระเบาอุบลนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ปืนสวยๆนะครับทางค่าย ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับและก็ราคาไม่ถูกเกินไป เพราะว่าถ้าละถ้า ราคาถูกเกินไป สินค้าที่ผมใส่เข้าไป อะไรทุกอย่างที่ผมใส่เข้าไป มาตรฐานก็จะไม่ได้นะครับ ก็เห็นเขาขายกันหลายเจ้านะครับ ขายกันพันกว่าบาทพันต้นต้นพันสองพันห้าอย่างนี้ ยิงได้จริงอยู่ครับมันยิงได้จริงอยู่ แต่ มันไม่มันมันจะ อนาคตนะครับอนาคตเราก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับยิงยิงได้จริงแน่นอน นะครับ แต่อะไรที่เขายัดเข้าไปเนี่ย มันก็ต้องสมเหตุสมผลกับราคานะครับ ของผมก็สมเหตุสมผลกับราคานะครับเพราะเพราะว่าผมเนี่ยผลิตเอง อะไรทุกชิ้นน่ะผมผลิตเองราคาผมเลย ทำทำได้นะครับทำได้ราคาที่ไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไป แต่ได้สินค้าคุณภาพนะครับ ปืน ทางค่ายผมที่ทำเอาไปขายต่อก็มีราคานะครับ ตัวนี้เอาไปขายต่อให้คนอื่นก็มีราคา ไม่ใช่ซื้อซื้อไปซื้อไปแล้วก็ต้อง เอาไม่อยากได้เอาไปขายต่อไม่มีใครเอาของผมอ่ะปืนค่ายผมมีคนซื้อต่อเออเอาไปขายมีคนซื้อแล้วก็ได้ราคาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง ทุกช่องทางครับ สามารถทักเข้ามาหา ผมได้เลยนะครับ ทางไลน์ทางไลน์ไลน์ก็ add ไลน์เบอร์โทรนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook ทางข้อความ YouTube ก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้นะครับ สะดวกตรงไหนลูกค้าสะดวกตรงตรงไหนก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีของพร้อมส่งนะครับทางค่าย ทางค่าย จะทำของขึ้นมานะครับจะผลิตของขึ้นมาเสร็จแล้วถึงค่อยโพสต์ขายนะครับ จะไม่จะไม่รับออเดอร์ลูกค้าถึงแม้จะรับก็ จะเอาแค่เบอร์โทรไว้นะครับพอถึงเวลาเดี๋ยวผมก็จะโทรไปบอก จะไปบอกลูกค้าว่าของเสร็จแล้วยังรับยังเอาของหรือเปล่า ไม่ใช่บางเจ้านะครับรับเงินเข้ามาแล้วก็ไม่ทำงานให้เขา ทำหรือหรือว่าทำงานทำให้เขาก็ไม่ตั้งใจทำนะครับ เพราะว่าได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ หน้าไม้ยิงปลา by F-Man นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ